รอมานาน Integra DRX 8.4 รอมาปีกว่าเพิ่งจะได้เห็นตัวจริง ตอนนี้สินค้าเข้ามาแล้วนะครับ มีจำนวนค่อนข้างจำกัด ถ้าใครอยากฟังใครอยากจะสัมผัสตัวจริง ก็ติดต่อพี่เล็กมานะพี่เล็กดูแล product ตัวนี้โดยตรงเลย เดี๋ยวได้เจอตัวจริงเร็วๆนี้ที่สตูดิโอใหม่อยู่ที่ถนนบรมราชชนนี receiver ตัวนี้เป็น receiver ที่เมืองนอก ค่อนข้างที่จะพูดถึงมากเลย แล้วก็เป็น receiver ตัวเดียวที่มีเทคโนโลยีเรื่องของกำลังขับดีที่สุดในตลาด ดีที่สุดในคลาสถ้าใครกำลังหา receiver ที่มีประสิทธิภาพสูงมากที่สุดเท่าที่เราจะจ่ายได้ Integra DRX 8.4 คือเป็น receiver ตัวเดียวที่น่าเลือกที่สุด แล้วติดต่อพี่เล็กมานะครับ